Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการอัปเดตเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone กันนะท่านผู้ชมนะหลายคนนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าพี่มันอัปเดตยังไงนะอ่าวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ iOS เนี่ยเราเข้าอ่า App Store ได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็อัปเดตได้เลยนะครับผ่านเจ้าตัวหน้าอัปเดตแอปนะ แต่ว่าถ้าเป็น Google เนี่ยอ่าถ้าเป็นในส่วนของ Android เนี่ยท่านผู้ชมต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับขั้นแรกเราก็ให้เราไปทำการโหลดเจ้าตัว VPN ตัวนี้มาก่อนนะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นชื่อว่า VPN อ่า โฟร์ Game นะเห็นไหม VPN โฟร์ Game นะใน Play Store นะครับเห็นไหม VPN โฟร์ Game นะพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะเห็นไหม VPN โฟร์ Game นะหรือว่ากดคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเมื่อกดเข้ามาเสร็จปุ๊บให้ติ๊กเข้ามานะครับอืมจากนั้นนะครับเราก็สมัครใช้งานสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปเลือกนะครับ VPN นะเป็นในส่วนของเจ้าตัวประเทศออสเตรเลียแล้วกด yes นะท่านผู้ชมนะนี่กด yes นะปุ๊บมันจะ connect เองอัตโนมัติเลยนะครับท่านผู้ชมนะเราก็รอมัน connecting ก่อนนะครับท่านผู้ชมอืมเห็นไหม connecting เสร็จแล้วนะจากนั้นนะครับเราก็ไปทำการนะครับพับหน้าจอออกมานะท่านผู้ชมนะไปที่คำว่าอ่า Play Store ของเรานะครับกดค้างไว้นะท่านผู้ชมนะกดค้างไว้นะครับแล้วก็กดรูปตัว i นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่ากดเข้าแอปมานะครับอืมอ่ากดกดเข้ามาอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บนะครับก็ เลื่อนหานะครับคำว่าอ่าพื้นที่เก็บข้อมูลและ cache นะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดคำว่าล้าง cache นะเห็นไหมล้าง cache มุมขวามือเนี่ยตรงนี้นะครับเมื่อกดเสร็จปุ๊บแล้วก็พับหน้าจอออกมานะครับแล้วก็นะครับทำการเข้า Play Store เราได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะอ่าทำการเข้า Play Store นะแนะนำว่าเราต้องสมัคร Gmail ใหม่ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่เราก็ไปกดที่มุมบนขวามือนะครับนี่ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จัดการบัญชีนะครับเห็นไหมหรือว่ากดเพิ่มลงมาอย่างนี้นะครับกดคำว่าเพิ่มบัญชีอื่นนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็สมัครอ่า Gmail ใหม่ให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะอืมสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่เห็นไหมสร้างบัญชงบัญชีให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกเข้าใหม่นะท่านผู้ชมนะผมจะทำสาธิตให้ดูนะผมจะออกเข้าใหม่ปุ๊บนะฮะแล้วก็กดเข้ามาอีกรอบหนึ่งใน Play Store นะแล้วก็กดที่มุมบนขวามือนะครับเห็นไหมเออมุมบนขวามือรูปโปรไฟล์เรากดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เลือก Gmail ของเราให้ถูกอันนะนี่กดติ๊กลงมาเพื่อเลือก Gmail ให้ถูกอันเนาะท่านผู้ชมนะพี่จะเลือกตัวนี้แล้วกันนะอืมแล้วก็ไปดูที่คำว่าพรีเมียมตรงนี้นะครับดูว่ามันเป็น เอ ยู ไหมนะฮะท่านผู้ชมนะค่าเงินเนี่ยให้เป็นออสเตรเลียนะถ้าเป็นออสเตรเลีย เอ ยู แบบนี้คือย้าย store ถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นเราก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับคำว่า Warzone นะท่านผู้ชมนะ Warzone นี่ ปึ๊บ อ่าจากนั้นนะครับมันจะมีคำว่าอัปเดตขึ้นมาเรากดคลิกเข้าไปในแอปได้เลยแล้วกดคำว่าอัปเดตได้เลยนะครับนี่อัปเดตผ่านตรงแบบนี้ได้เลยนะอันนี้คืออัปเดตแบบใน Play Store นะครับของจริงเลยนะครับวิธีการนี้ใช้งานได้ง่ายเลยนะท่านผู้ชมนะโดยใช้เจ้าตัว VPN โฟร์ Game นะท่านผู้ชมนะอ่านี่ผมอัปเดตแล้วเนาะ นี่อัปเดตแล้วนะฮะอ่าจากนั้นผมก็กดเล่นได้เลยนะครับแล้วมันก็จะเข้าอ่าเกมอัตโนมัติเลยนะจ๊ะ เย้ เอาว่าเอาว่า มาแล้ว วิธีการอัปเดตนี้ก็ทำตามกันได้นะท่านผู้ชมนะ เอาดิเอาดิ รอมันหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะนี่มาแล้วเห็นไหมอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะแล้วหงรหัสมันก็จะเข้าได้ปกติเลยแล้วก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนี่โคตรีโคตรึงอ่ะ นี่มันเป็น patch patch ใหม่นะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม patch ใหม่นะครับ กดฟันเฟืองได้เลยนะครับแต่ผมมาเปลี่ยนภาษาซะหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เปลี่ยนภาษาเปลี่ยนภาษา เอาทำไมเป็นเป็นภาษาไทยไม่ได้วะ นี่นะฮะท่านผู้ชมนะมันก็จะเล่นได้ปกติแล้วนะครับเห็นไหมอ่ามาแล้วอันนี้ผมเอาไปปรับเป็นภาษาไทยนะแล้วก็รีเกมเข้าใหม่นะครับเออเห็นไหมนี่มาแล้วภาษาไทยเรา โคเทโคตึงนี่กำลังเชื่อมต่อเลยนะฮะ very good very easy นี่มาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะอันนี้มัน patch ใหม่มันก็ปรับกราฟิกได้แล้วนะท่านผู้ชมนะนี่กราฟิกนี่ปรับได้คุณภาพนะเฟรมลง frame rate นี่เห็นไหมอ่านี่พี่จะปรับไว้สักหกสิบพอนะหกสิบ frame rate พอละ เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีดอกอ่าทีนี้เราจะลองลงไปเล่นดูนะครับท่านผู้ชมนะ Battle Royale ไป อ่าเห็นไหมเล่นได้ปกติเลยนะคนดูนะ วู้ฮู้ตึงเปรี้ยเลยดิอย่างนี้เนี่ย เอ๊ มาแล้วว่ามาแล้วว่าคนดู It's all about you and about love and the tattoo <coughs> มาดิมาดิ รอครับรอ อันนี้ผมใช้ วี พี เอ็น โฟร์ Game นะตอนนี้ก็เชื่อมต่อ วี พี เอ็น โฟร์ Game อยู่นะครับนี่ อันนี้ปรับภาพสวยภาพสุดๆแล้วนะท่านผู้ชมนะโคตรีโคตรึงอะพี่ นี่เล่นได้ปกติเลยนะครับ Very good มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ เอาดิเอาดิ ยังรอยังตรึง มาว่ามาว่า มาดิมาดิโดดนอกวงเลยครับ ยังรอยังตึง ลงมาครับ กำลังทิ้งดิ่ง นี่มากับเพื่อนนะคนดูนะ ลงนอกวงเกินไปเปล่าวะคนดู นี่เอาดิ เอาดิเอาดิยังตึงยังตึง very good นี่นี่นี่ยิงรัวๆเลยครับนี่เล่นได้จริงเลยนะท่านผู้ชมนะนี่วิธีการอัปเดตนะบวกกับใช้ วี พี เอ็น โฟร์ Game นะท่านผู้ชมนะอืม เฮ้ย ว่างว่างคนดูโคตรตึง ยำกระหม่อมดิเตียบ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย เอาว่ะ โหลดครับเก็บกระสุนกระสุนก่อนนี่นี่ก็เล่นได้จริงเลยนะท่านผู้ชมนะเออวิธีการอัปเดตเนาะแล้วก็ใช้กับคู่กับเจ้าตัว วี พี เอ็น โฟร์ Game นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการอัปเดตเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะไปอัปเดตกันเออไปอัปเดตกันได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้เนาะตอนนี้ Call of Duty Warzone Mobile เนี่ยจะเปิดให้เล่นจริงนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทยแล้วก็ปรับกราฟิกได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะมือถือ Android Spec ขั้นต่ำนี้แนะนำ Snap เจ็ดสองศูนย์ Dimensity เจ็ดร้อย Helio จี เก้าสิบหก นะฮะ แล้วก็ แรม สี่ กิกขึ้นไปนะครับ ส่วน iOS นี่แนะนำเป็น iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปนะ หรือว่า Apple เอ สิบสอง นะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้าโคตรตึง